สวัสดีครับ เที่ยวกินวันหยุดวันนี้เรามารีวิวทุเรียนบ้านสวนตาลนะครับ จากครั้งก่อนที่เราไปเที่ยว เกาะช้างแล้วก็ไปดูที่สวนมาแล้ว แล้วก็ประมาณเกือบหนึ่งปีผ่านไป ผลผลิตที่สวนเขาก็ ออกลูกเป็นผลออกมานะครับ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ตาลด้วยนะครับ แล้วก็ตาลที่เอาทุเรียนมาฝากนะครับ ขอบคุณครับ นี่วันนี้เอามาสองลูก เป็นกระดุมกับ น่าจะเป็นชะนี ที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็ต้องสวมถุงมือป้องกันหนามทุเรียนทิ่มด้วยนะครับ อ่ะมาผ่ามาผ่า น้องกระดุมก่อนนะครับ ลูกเล็กๆทัดลัดลูกนี้ ผ่าแบบไม่แง้มดูเนื้อเลยนะครับว่าสุกขนาดไหนนะครับ มั่นใจมาก เพราะว่ากลิ่นเนี่ย โชยมาเลย น่าจะสุก จากการคาดเดานะครับ อ่าเนี่ยครับ สุกตามคาดจริงๆด้วย จะออกนิ่มด้วยซ้ำนะครับ คิดว่าลูกนี้นิ่มแหละ ว้าว นี่ ดูกันเลย เนื้อสวย นี่ครับ ผิวดี เดี๋ยว ต้องชิมรสชาติดูว่าจะหวานมันหรือเปล่า ติ้ง ทุเรียนแก่จัดนะครับ เพราะว่า แกะแล้วเนี่ย อ่า อ่าเม็ดเนี่ยร่อนออกมาจากพูเลยนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่หวงไส้อะ เนี่ยแกะออกมาร่อนออกมาเลย นี่ สวยงาม ช่วงนี้ก็จะเข้าหน้าทุเรียนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ผลิตผลของเกษตรกรที่เป็นสวนชาวสวนทุเรียนเนี่ยก็จะเริ่มทยอยออกแล้วโซนภาคตะวันออกเรานะครับ ทุเรียนบ้านสวนตาลก็เป็นทุเรียนตราดนะครับ ตามตามเนี่ยครับลูกเมื่อกี้ก็ได้ส่งภู น่ารักนะครับ นี่กระทันรัด คนเดียวอิ่มพอดี โอเคต่อไปลูก อีกลูกหนึ่งลูกนะครับเป็นชะนีนะครับลูกนี้ สองจุดหก กิโลเนาะ ถือว่าลูกใหญ่ อ่า ฟังจากเสียงแล้วเนี่ย สุกพอดีกิน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ จะเริ่ม อ่ะ คุยกันต่อ let's go เราก็ ตัดหัว ตัดท้ายนะครับ ให้ มันเห็นเป็นร่องเป็นพลูของทุเรียนนะครับ แล้วก็เริ่ม ตัดเรื่องของแบ่งตาม พูนะครับ แล้วก็เลาะออกมาทีละชิ้นก็จะง่าย แอมท่านผู้ชมนี่ นี่ เนื้อของน้องชะนีนะครับ ออกออกนิ่มไปนิดนึงนะครับ แต่สำหรับใครที่ชอบนิ่มๆเนี่ยก็อร่อยครับผม แทมแทมแทม สงสัยวันนี้จะได้กินเยอะ อืมเนื้อสวยครับ ว้าว นะ แพมแพมแพมนี่ แวบเรียบร้อยเสร็จแล้ว ทำทำทำมาแล้วทุเรียนบ้านสวนตาล เสร็จแล้วครับ ชิง หลังจากได้ลองชิมแล้วนะครับก็หวานมันนะครับเพราะเป็นทุเรียนแก่จัดสุกจากต้นเลย